คิดอย่างไรดราม่าพระเครื่องครับ มันก็เหมือนการมาออกรายการโหนกระแสก็สองคนก็มาโปรโมทพระเครื่องอ่ะ เอาตรงๆเลยอ่ะ นะครับรายการกรรชัยก็ได้เรตติ้ง ประชาชนก็ได้ความรู้ว่าพระเก๊พระแท้พระเก๊หรือพระแท้ นะครับพิสูจน์ไม่ได้เพราะไม่มีหน่วยงานกลางสรุปแล้วก็คือถ้าถามผมดูรายการโหนกระแสนะอย่าซื้อพระเครื่องดีที่สุด ผมว่ารายการกรรชัยก็มีประโยชน์นะกรรชัยก็เลือกคนที่มันมีเรตติ้ง นะพอมีเรตติ้งสปอนเซอร์ก็เข้ากรรชัยฉลาดไม่ใช่คนโง่ นะประชาชนก็ได้รู้ว่าอ๋อ ไอ้ค้าขายพระเครื่องพระเก๊พระอะไรต่างมีมานานแล้ว และสรุปแล้วก็คือไม่สามารถตรวจสอบได้ว่าพระจริงหรือพระเก๊ไม่มีหน่วยงานกลางอันนี้ข้อสรุปที่ได้จากรายการโหนกระแสและก็ ประชาชนจะได้รู้ว่าอ๋อ ไอ้คนขายพระเซียนพระนี่รวยมีเป็นพันล้าน ออกรายการโหนกระแสเฉพาะเครื่องแต่งตัวรวมมาแล้ว11 ล้านอ๋อเท่ากับว่าไอ้ใครที่ไปเล่นพระทั้งหลายที่กับพวกนี้ก็ตกเป็นเหยื่อของพวกเซียนพระหรือเปล่า มันจะซื้อมาทำไมพระเครื่อง เรานับถือศาสนาพุทธพระพุทธเจ้าไม่ได้บอกเลยให้ไหว้พระเครื่องเหรียญเคยเห็นเหรียญของพระพุทธเจ้าไม่มี ไอ้พวกนี้มันก็เป็นอะไรวัตถุมงคล ปั่นกระแสมาสรุปง่ายๆดูรายการโหนกระแสพี่น้องประชาชนจะได้รู้ว่าคนที่รวยที่สุดคือเซียนพระแต่ไอ้สองคนที่ไปออกรายการน่ะไอ้คนหนึ่งเนี่ยเฉพาะเครื่องแต่งกายนาฬิการวมแล้ว11 ล้าน รถอีกไม่รู้20 ล้านมั้งเท่ากับว่าแม่งรวยเป็นพันล้านเลย นะครับเราจะได้รู้ว่าอ๋อ ไอ้พวกนี้รวยก็เพราะพวกเราเนี่ยแหละ ช่วยกันปั่นราคาพระองค์ละ5 ล้านอะไรบ้างนะถ้าแขวนแล้วโดนยิงยิงไม่เข้าไม่มีจริงนะครับส่วนใหญ่ทะลุตายเนี่ยเจ้าพ่อแคล้วธนิกุลจำนะตอนที่แกโดนยิงตายนะโอ้ยพระไม่รู้กี่วัดอ่ะ ของแท้ทั้งนั้นนะไม่เชื่อไปถามผู้เซียนพระนี่นะแต่ตายคาที่ นะเพราะฉะนั้นก็คือว่าสรุปแล้วดูรายการโหนกระแสทำให้รู้ว่า นะครับไม่ควรไปเล่นพระเครื่อง มันก็ปั่นราคาปั่นกันไปปั่นกันมาจากพันเดียวก็กลายเป็น5 ล้าน10 ล้าน นะครับเพราะฉะนั้นและสุดท้าย นะครับมันอาจจะไปกลายเป็นช่องทางในการ นะครับเขาเรียกหลอกลวงประชาชน และช่องทางในการฟอกเงินของพวกนักการเมืองและก็ข้าราชการที่ทุจริตคอร์รัปชัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้จากรายการโหนกระแสคือแค่นี้แต่รายการโหนกระแสคืออะไรเรตติ้งได้สปอนเซอร์เข้า บอกแล้วว่ากรรชัยมันเก่งเลือกเฉพาะคนดังๆมีกระแสนะเอาไอ้บอยท่าพระจันทร์ไปเอาไอ้โน้ตบางแพหรืออะไรไปอ่ะไอ้สองคนมันก็มี FC เยอะคนก็ชอบแล้วคนไทยก็บ้าพระเครื่องเยอะนะ เพราะฉะนั้นเรตติ้งรายการมันก็ไปไงโอ้ปุ๊บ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 ก็บอกแล้วกรรชัยมันฉลาด ไม่ใช่คนโง่หรอกถ้ามันโง่ไม่ดังไม่รวยขนาดนี้กรรชัยฉลาด แต่ประชาชนจะได้อะไรเราดูเสร็จเราจะรู้ว่าอะไรอย่าไปซื้อพระเครื่องเลย ธรรมะอยู่ที่ใจอย่างพี่เดย์ไม่เคยไม่มีละพระเครื่องพระอะไรต่างๆมีแต่รถเครื่อง เพราะรถเครื่องเนี่ยมันเร่งได้ไปไหนไปไหนได้พระเครื่องไม่มีอะไรหรอก นะครับมันก็ปั่นราคาไป 5,000 ก็เดี๋ยวก็เป็น5 ล้านคนรวยคือเซียนพระเซียนพระดูเนี่ยนาฬิกาเรือนละ10 ล้าน20 ล้านอ่ะมีตั้งไม่รู้กี่รุ่นเสื้อผ้า11 ล้านอ่ะผมไม่รู้ว่าเสียภาษีอะไรยังไงกันหรือเปล่าพวกนี้หรือว่าใครจะกล้าไปตรวจสอบมันไอ้พวกออกรายการโหนกระแสใครจะกล้ามันรวยกันมหาศาล นะครับเพราะนั้นก็อย่าไปยุ่งเลยอ่ะมีเงินเอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรดีกว่าไปซื้อพระทำไมองค์ละ5 ล้าน ผมเชื่อว่าไอ้ลูกค้าของไอ้พวกไอ้เซียนพระพวกนี้ส่วนใหญ่รัฐมนตรี ตำรวจทหารอะไรต่างๆและก็น่าจะเป็นพวกนักการเมืองที่เป็นเงินเยอะ นะครับเงินมาจากไหนก็ไม่รู้ไปคิดเอาเอง นะครับนะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยสิ่งที่เราได้จากรายการโหนกระแสต้องกราบขอบพระคุณรายการโหนกระแส นะครับเขาฉลาดนะคนที่ออกรายการก็คนที่แม่งมีกระแสทั้งนั้นเนี่ย เวลาดูก็ยอดคนดูก็ได้ engage ก็ได้ สปอนเซอร์ก็เข้ากระแสก็ได้กรรชัยเป็นคนฉลาด ก็อยากจะให้พิธีกรช่องอื่นฉลาดเหมือนกรรชัย มันจะได้รวยไง นะครับเพราะว่าช่องอื่นเห็นได้ข่าวว่าต้องปลดนักข่าวปลดอะไรต่างๆเยอะแยะเพราะอะไรเพราะไม่มีสปอนเซอร์ ดูวิธีการจัดรายการของกรรชัยเนี่ยมันต้องมีดราม่ามีเนื้อหามีอะไรต่างๆนะเราต้องยอมรับเลยแม่งสุดยอดแห่งรายการ ต้องโหนกระแส นะครับจริงไหมครับ นะครับพี่แดงอยากจะดังเท่านั้นเลยแต่ก็พอแล้วจัดรายการอยู่ทางโซเชียลเนี่ย นะวันนึงมีคนมาดูรวมกัน3แพลตฟอร์มวันละแสนสองแสนก็พอแล้วพี่เดง นะครับแสนสองแสนพอแล้วไม่ต้องถึง10 ล้าน นะเราไม่หลอกลวงประชาชนจริงใจให้ความรู้ตรงไปตรงมาใครจะด่าก็ฟังนะครับไม่มีการฟ้องร้องไม่ชวนใครไปกินข้าวเย็นที่พะเยานาราธิวาสไม่ชวนผมไม่เคยฟ้องร้องใครใครจะด่าจะชังก็ว่าไปแต่ถ้าเกิดใช้คำหยาบเราก็ไม่อ่านแค่นั้นแหละเรารักทุกคนใครชอบเพื่อไทยก็มาได้ นะครับนะชอบส้มก็ได้ชอบน้ำเงินก็ได้กล้าทำก็ได้ได้หมดครับ นะครับได้หมดผมอ่านให้หมดนะแต่ขอให้ใช้ถ้อยคำสุภาพนั่นเองนะครับนะพี่เดน่ารักนะแล้วทุกวันนี้เขา อะไร แขวนทองเหรือครับอะไรใครครับนะครับนะ ว่ากันไปนะครับ นะ นะครับแปลกฝ่ายอนุรักษ์ไม่กล้าด่าอภิสิทธิ์3 ปอ ชื่นชมคนโกงจะดังได้ไงอ๋อนะครับนะพรีเมียม001ชื่นชมคนโกงจะดังได้ไงใครไปชื่นชมคนโกงครับ แม่ตั๊กบาเบียเนี่ยการโกงประชาชนไม่ใช่เป็นสิ่งที่ดีสมมุติว่าเขาโกงนะแต่ถ้าเกิดเขารับสารภาพว่าเขาโกงจริง นะแล้วก็คืนเงินอันนี้ต้องชื่นชมในสำนึกที่เขามีต่อนะครับนะเพราะฉะนั้น นะครับพรีเมียม001นะครับอันนี้คืออธิบายให้ฟังผมไม่เคยชื่นชมคนโกง นะครับแต่ชื่นชมคนที่โกงแล้ว ยอมรับผิดยอมสำนึกเยียวยาคืนเงินจนครบถ้วนทุกบาททุกตังค์คนแบบนี้ ชื่นชมที่มีความสำนึก ไม่ได้ชื่นชมว่าเขาคนโกงนะครับพรีเมียม001นะครับนะครับทางช่อง YouTube นะชัดเจนนะครับเข้าใจนะพรีเมียม001นะครับ อยู่แบบอาจารย์ไม่ต้องเครียดพระแท้คือพุทธเจ้าถูกต้องครับนะครับคุณ กรสมันนะครับอ่านได้แล้วครับ นะครับสบายๆนะครับอ่านให้ฟังหมดนะครับ นะครับพรีเมียม1001โกง300ล้านคืน100ล้านรอลงอาญา5ปียังไงก็คุ้มครับก็อ๋อครับอ๋อนี่เขาบอกว่าโกง300ล้านคืน100ล้านยังไงก็คุ้มครับ นะครับก็ไปโกงแต่ครับถ้าคิดว่าโกงแล้วคุ้มครับนะครับนะครับ FC เราก็มีหลายแบบนะอย่างคุณ กรสมันเนี่ยก็บอกโกงแล้วคุ้ม เขาบอกแกแนะนำว่าโกง300ล้านจ่าย100ล้านคุ้มครับก็ไม่เป็นไรครับ นะครับเอาคนสามัญนะครับอ่านได้แล้วนะครับแล้วไงไปติดตามช่อง YouTube ของคุณคนสามัญนะครับแกบอกว่า300ล้านจ่ายสัก100ล้านโกงแล้วคุ้มก็ว่ากันไปนะครับว่ากันไปนะคือ คนในรายการของจารย์เดมีหลายอย่างหนึ่ง เป็นคนชมประเภทตกเป็นอาหารเต่า อีกพวกหนึ่งอยู่เป็นบัวใต้น้ำอีกคนหนึ่งปิ่มน้ำอีกคนหนึ่งพ้นทุกข์แล้วเพราะฉะนั้นแต่ละคนมีความเห็นต่างกันเรายอมรับได้ไม่เป็นไรนะครับนะครับอ่านให้หมดนะครับ นะช่องทางรวยทำไมโกงแล้วถึงคืนแล้วโกงทำไมคุณสุทธิศักดิ์นั่นน่ะสิไปถามก็ดูนะว่าโกงทำไมแต่รายการผมกำลังอธิบายว่าทำผิดแล้วสำนึกคืนเงินเขาเป็นเรื่องที่ดี ไม่ได้นะชื่นชมในการสำนึกไม่ได้ชื่นชมในการโกงเพราะฉะนั้นฟังดีๆ นะครับนะหูอย่าไปหาเรื่อง นะเดี๋ยวเรื่องจะไปหาท่านนะครับนะ เลือกตั้งทีไรแจกเงินซื้อเสียงทุกครั้งคุ้มจริงครับแล้วแต่ความคิดอารามบอยนะครับนะฮะนะครับก็ลองไปชื่นชมนะครับเข้าไปดูช่อง YouTube คนสามัญนะเขาก็มีความคิดที่เท่ๆไปอย่างไม่ชื่นชมคนโกงใครโกงแล้วรับสารภาพคืนเงินเขาก็ไม่ชื่นชมนะเสียดายที่ศาลไม่จำคุกอยากให้จำคุกก็ลองไปดูคนสามัญนะผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้ทางช่อง YouTube นะครับลองไปดูท่านนะครับเราใจถึงนะถึงแม้คิดไม่เหมือนเราเราก็เชียร์ได้ เผื่อจะมีคนคิดเหมือนท่านนะครับ นะครับอารามบอยโกงแล้วคุ้มเดรัจฉานวิชาหรือเปล่าครับ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะโกงแล้วคุ้มเป็นไงวะ โกงแล้วคุ้มมีเลยผมไม่เคยพูดนะผมบอกว่าแม่ตั๊กป๋าเบียร์แกโดนฟ้องเรื่องฉ้อโกงแกรับสารภาพ นะมีสำนึกแล้วก็คืนเงินเขาผมว่าชื่นชมที่มีความสำนึก ไม่ได้ชื่นชมในการโกงนะไม่เคยนะอย่าไปบิดไปเบือนนะครับ เดี๋ยวงานเข้านะ นะ นี่ครับคุณล็อบบี้โกงถ้ารอดก็รวยนะคุณล็อบบี้คือคนเรามันแตกต่างกันนะบางคนก็เป็นพวก สีดำบางคนก็สีเทาบางคนก็สีขาว นะบางคนก็สารแนมีหลายอย่าง นะครับมันมีหลายอย่างครับ บางคนก็อิจฉาริษยาคนอื่นเขาคือมันมีหลายอย่างในสังคม จอห์นนี่มือปราบไปถึงไหนแล้วคดีบุกรุกป่าก็อยู่ระหว่างการสอบสวนนะที่กองปราบนะไม่นานเดี๋ยวก็ส่งฟ้องครับ คดีพวกนี้สั่งฟ้อง 100% อยู่แล้ว นะครับนะเดี๋ยวก็ตามให้แล้วกันนะว่าคดีถึงไหนแล้วประชาชนสนใจขนาดเอปารีนายังโดนไป 4-5 ปีเลย นะครับบุกรุกป่านี่ร้ายแรง นะครับจอห์นนี่สมมติว่าทำผิดก็รับสาภาพแต่ถ้าไม่ผิดก็สู้ไปชีวิตแม่งก็เท่านั้นเนี่ย นะโกงแล้วส่วนใหญ่ไม่รอดหรอกสิครับนะ <laughs> นะครับรอลง5 ปีหนักอยู่นะครับพี่เดก็นั่นน่ะสิ5 ปีไปทำผิดไม่ได้นะบางคนบอกโอ้ยศาลจำคุก20 ปีรออาญา5 ปีเล็กน้อยนะมึงลองไปโดนดูนะแบบแม่ตั๊กป๋าเบียศาลจำคุก20 ปีภายใน5 ปีไปหลับไปขับรถชนคนตายไปหมิ่นประมาทศาลจำคุกคดีหลัง1 ปีบวกโทษเก่า20 ปีมึงติดคุก21 ปีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไปถาม AI บ้างนะไอ้พวกบอกโอ้ยรอการลงโทษไม่มีอะไรเลย รอการลงโทษ5 ปี5 ปีนี่มึงทำตัวเหมือนพระเลยนะ มีเรื่องมีราวไม่ได้นะมีคดีขึ้นมาติดคุกเอาของเก่า20 ปีมาบวกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ฟังเรามันมีพวกอะไร บัวสีเรา ไอ้พวกแรกไม่เคยศึกษาหาความรู้เลยตกเป็นอาหารของเต่าและปลา คือไม่มีความรู้ นะครับนะ โง่เขลาเบาปัญญาไอ้พวกที่อะไรใต้น้ำบัวใต้น้ำไอ้พวกปิ่มปิ่มน้ำกับไอ้พวกพ้นน้ำเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับฟังรายการจานเดดูข่าวดูละครเนี่ย ไปถาม AI บ้าง ไปดู AI ถาม Google หาความรู้บ้างไม่ใช่แบบอยู่ในกะลาครอบอย่างเดียวอันนี้ฝากไว้ผมมันรัก FC ทุกคนเลยแต่ว่า FC เรามีหลายเหล่า นะบัวใต้น้ำบัวที่เป็นอาหารเต่านะบัวปิ่มน้ำบัวพ้นน้ำมีหลายอย่างถ้าฉลาด ก็จะรับ